เฮ้ยโดนหัวดิ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮียอะไรอะ อยู่ขวาอ่า ขวาไปไปไปขวา ไอคนที่เล่นลูกซองอะ ลิง what ทำไมมันยิงโดนหัว เก็บบอลตี้กันเมื่อกี้
ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมดูก่อนผมโดนตัวไหนยิง
มันลูกซองใช่ไหมไอ้หน้าหนูบอกผมหน่อย
เอ่อ ไม่นะ ไอตัวที่เป็นลูกซองอ่ะผมยิงตายไปแล้ว ไอตัวที่บอลตี้ตกข้างบนน่ะที่ผมยิง
เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงนะ
ซ้าย
ศูนย์หมดหาเอ้ย
ทำไมมันใส่ลูกช้าจังวะพี่
มัน ก็ทำก็ เดี๋ยวแวะอธิบาย นั่นอยู่ข้างบนเลย ไม่ได้ สองตัว
ขวาก็มีนะ
โอ้โหลูกซอง ใหญ่ใหญ่ สวย มาแล้ว เปลี่ยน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 ปืนนะ ปืนพก กระสุนหมดกระสุนหมด สวยครับ
สามหนึ่งไม่ถือว่ารุม